もっと来いオラ。やれやれ、遊びは終わりだ。スタープラチナ、オラオラオラ、行くぜ。オラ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 。
โอเคครับขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับ วันนี้ก็อยู่กับผมคุโระโอเค วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดู map ใหม่นะฮะ แต่ก็เป็น map เก่าแหละ แต่แค่เอามารีเมคเฉยๆนะ โอเค map แบบนี้เนี่ยก็คือเป็น map Sakura Stand นั่นเองนะฮะ ที่เคยทำริบูรุ เคยทำเดอะทวิน เคยทำเท้าไฟอะไรพวกนี้เนี่ย ก็แบบนั้นแหละฮะ แต่ตอนนี้ map นั้นได้จากเราไปแล้ว แล้วก็กลายเป็นแบบนี้แทน ซึ่ง map แบบนี้เนี่ยดีกว่าเยอะมากเลยฮะทุกคน คือภาพมันสวยใช่ผมยอมรับเลย แล้วก็จะมีฤดูกาล ฤดูกาลเนี่ยสามารถดูได้ตรงไหนก็คือตรงข้างบนนี้ ซึ่งมันจะมีฤดู summer เนี่ยพิเศษเลยฮะทุกคน ฤดู summer เนี่ยคุณสามารถทำ stand ตัวผู้หญิงได้นะ ถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถรอได้นะ ผมไม่รู้นะว่าเขาสาเขารีประมาณรีประมาณในแต่ละวันหรือเปล่าที่จะรีแบบ อันนี้เป็นฤดูหนาวเนาะ ก็ไปอีกอีกวันหนึ่งอาจจะเป็น summer ก็ได้ผมก็ไม่รู้นะเขาอาจจะรีทุกๆสองวันไม่ก็ทุกๆอาทิตย์ก็อาจจะประมาณนั้นอ่ะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันโอเค แล้วก็วิธีการหา stand เนี่ย วิธีการวิธีการที่จะหา stand เนี่ยทุกคนสามารถหาได้จากกล่องนะทุกคน กล่องก็คือมันจะ drop มันจะ drop สิ่งนี้ขึ้นมา คือจะเป็นธนู ธนูโลกะ กล้อง ก็คือ drop item ทุกอย่างในเกมนะฮะ รวมถึงตังค์ด้วย แล้วก็การเปิดกล่องเนี่ยมีโอกาสได้ทั้ง item แล้วก็ได้ทั้งเงิน แต่ก็มีโอกาสได้แค่เงินเหมือนกัน แล้วก็ item ที่ได้จากกล่องเนี่ย ถ้าคุณผู้ชมไม่อยากจะใช้เนี่ย คุณสามารถเอามาขายได้กับคนนี้นะ คุณสามารถเอามาขายได้กับลูน่า ซึ่งขายได้ตั้งแต่ arrow ธนู Hunter Sword Hunter Sword นี่จะเป็นของของนี้จะเป็นของอนุบิสซึ่ง quest ของอนุบิสเนี่ยจะหน้าตาประมาณนี้ คือใช้ป้ายทำ damage สองพันห้าร้อย กับรับ damage สองพันห้าร้อย กับ block damage อีก สองพันห้าร้อย ก็ไม่ยากฮะ คุณก็ให้ dummy ต่อย ก็คือ dummy ตรงน้ำพุน่ะ มันจะมีพวก dummy ต่อยก็เอามารวมๆกันแล้วก็ให้มันต่อยได้เลยฮะ แล้วก็ที่เก็บ stand ก็จะเป็นตรงนี้นะ แล้วก็วิธีการได้รับ quest ของอนุบิสเนี่ยง่ายๆเลยฮะทุกคน ให้ทุกคนมาวิ่งมาตรงนี้ นี่จะเจอกับคนคนนี้ คือต้องใช้เงิน หนึ่งพัน นะทุกคน พอจ่ายเงินเสร็จแล้วแล้วก็ได้ quest มาแล้วเนี่ย ก็ให้ทุกคนไปทำ quest หาอนุบิสได้เลยนะ เดี๋ยววันนี้ผมจะรีวิวทุก stand เลยนะทุกคน ก็จะเป็นมีตั้งแต่อนุบิสป้าย Star Platinum Shadow the World แล้วก็แวมไพร์นะทุกคน เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ทุกคนดู โอเค มาดูตัวแรกกันเลย skill E ของอนุบิสก็จะเป็นการฟันไปข้างหน้าเหมือนประหลาด แต่ค่อนข้างช้าและหันไม่ได้นะทุกคน ตอนนี้ผมกด shift lock แล้วหันไม่ได้นะ โอเค skill ต่อไปคือ skill R ก็คือการฟันแล้ว stun แล้วก็สามารถกด combo ต่อได้ แล้วก็ตัว T อืม ตัว T ก็คือการพุ่งไปข้างหน้า ศัตรูที่อยู่ข้างหน้าก็คือจะโดนหมดเลยนะทุกคน ตัว Y ตัว Y นี่คือจะปาดาบไปไกลๆแล้วเราก็วาร์ปไปข้างหลังศัตรูนะ นี่ ต้องปาให้โดนนะ แค่ skill ต่อไป ตัว G เนี่ยก็คือจะเหมือนกันเลย แค่แทงดาบไปข้างหน้า นี่ ก็โดนศัตรูที่อยู่ข้างหน้าทั้งหมดเหมือนกัน ก็คือ เอ โอ อี ข้างหน้าแหละนะ skill H นะฮะ นี่คือ peak ของอนุบิสเลย skill H ของอนุบิสก็คือการ awake โอเค ตอนนี้อนุบิส awaken แล้วนะฮะ คือต่อไปก็คือคุณให้คุณใช้ตัว T นะฮะ คือ skill จะแรงขึ้น skill น่าจะแรงขึ้นเฉยๆนะ แล้วก็ตัว T เนี่ยจะเปลี่ยนไป ก็คือมันจะพุ่งไปพุ่งมาเหมือนเทนนิสเสืออนุบิสก็มีประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมพาไปดูตัวต่อไปเลย โอเคครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นป้ายนะ แล้วก็ที่วิธีได้รับเนี่ยก็คือ item ก็คือ item จะเป็นรูปป้ายแบบนี้เลย แล้วก็กดใช้ก็จะได้ป้ายมาแล้ว ใช้กับ stand นะฮะ ก็คือใช้กับคนที่ไม่มี stand นั่นแหละ skill แรกของป้ายก็คือก็เหมือนประหลาดเลย แต่แค่อยู่ระยะใกล้หน่อย ก็คือกด E นี่ แล้วก็ เอ็ม วัน ของป้ายนี่ก็จะเป็นแบบนี้ ต่อยต่อย แล้วก็จะทำให้กระเด็นไปข้างหน้านะ แล้วก็ตัว R ของป้ายก็เหมือนปกติเลย ก็คือทำกระเด็น ตัว T ตัว T คือฟันรัวๆ แล้วก็อยู่กับที่ คุณสามารถ combo ต่อได้ เอ็ม วัน นะ Y ก็คือการกระแทกพื้น แล้วก็อยู่กับที่ เอ็ม วัน ต่อได้เหมือนกัน ตัว G Target อืม ตัว G ก็คือการเรียกป้ายออกมาจากใต้เท้าของผู้เล่นนะ แล้วก็ผู้เล่นเนี่ยสามารถกดกันได้นะ skill อันต่อไปจะเป็นตัว H ก็คือการหยุดเวลา โอเคฮะ ก็จะเป็นเสียงมีมนะทุกคน แล้วทุกคนก็สามารถ combo ในหยุดเวลาได้ตามใจชอบเลยนะ โอเคฮะ มาดูตัวต่อไปกันเลยก็จะเป็นฮาร์มอน ก็ใช้สมุดฮาร์มอน มันก็จะเป็นสมุดหนังสือฮาร์มอนนะทุกคน ก็กดใช้ก็จะได้ฮาร์มอนมานะ การ เอ็ม วัน ของฮาร์มอนก็จะเป็นแบบนี้ มันต่อยปกติเลย ตัว E ของฮาร์มอนเนี่ย ก็จะเป็นแบบนี้ โอเคแล้วก็เมื่อกี้การต่อยของฮาร์มอนก็จะเป็นรัวๆแบบเมื่อกี้นะ แล้วทุกคนก็สามารถต่อด้วยต่อยก็ได้ แล้วก็ skill ต่อไปก็จะเป็นตัว R นี่ก็คือการ zoom punch นั่นเองนะ โอเคฮะ skill ต่อไปของฮาร์มอนก็คือตัว T ตัว T ของฮาร์มอนก็คือสามารถกดค้างได้นะ แล้วคุณต่อสู้ก็โดน damage เรื่อยๆ แล้วก็กดต่อยธรรมดาได้ ก็คือ combo นั่นแหละ แล้วก็ตัวต่อไปก็คือตัว Y ก็คือการปล่อยสายฟ้าไปข้างหน้านะ เป็นระยะไกล โอเคฮะ ตัวต่อไปของฮาร์มอนก็คือจะเป็นตัว G นะ skill ต่อไปแค่ skill ต่อ skill นี้เนี่ยจะเป็น skill counter นะทุกคน ซึ่งจะเป็นเคาน์เตอร์กระโดดขึ้นคอนะทุกคน นี่ แล้วก็สับหน้าเป็นหนึ่งที แล้วก็กระเด็นใช้ในการเอาตัวรอดได้นะทุกคน แล้วก็ตัว H เนี่ยจะเป็นหมัด หมัดเขาเรียกนะ หมัดสีแดงอ่ะ นี่ ตัวนี้ก็จะเป็น Star Platinum นะ Star Platinum เนี่ย กดต่อยธรรมดาของ Star Platinum คือก็จะเป็นอย่างนี้ โอเค แล้วก็อันต่อไปก็คือ E ก็รู้ๆกันอยู่แล้วก็คือ barrage อืม ก็ค่อนข้างที่จะเท่เลยนะทุกคน แล้วก็ตัว R ก็หมัดหนักนะ ต่อไปตัว T ก็คือ Star Finger นะทุกคน อืม แล้วก็ตัว Y ก็คือการดูดเข้ามาใช้คู่กับ Star Finger ได้นะ โอเค แล้วก็อันต่อไปก็คือตัว G ตัว G นี่คือ beat down นะทุกคน ก็จะเป็นแบบนี้
もっと来いオラ。やれやれ、遊びは終わりだ。スタープラチナ、オラオラオラ、行くぜ。
ก็ค่อนข้างที่จะเท่นะทุกคน เท่มากๆเลยผมชอบมาก โอเค skill ต่อไปก็เหลือ skill สุดท้ายแล้วก็คือตัว H หยุดเวลา หยุดเวลาก็หยุดเวลาค่อนข้างนานอยู่นะ แล้วก็ combo ต่อได้ ก็ซาเมนัมก็ยังมีความสามารถอีกความสามารถหนึ่งนะ ก็คือคุณสามารถเดินในเวลาคนอื่นได้ ก็คือสมมติคนคนอื่นอยู่เวลาเนี้ยให้คุณกดตัว H นะทุกคน แล้วคุณก็จะเดินในเวลาของคนคนนั้นได้แป๊บหนึ่งนะ โอเค skill ต่อไปก็คือ skill Z อืม คือการกระโดดนั่นแหละทุกคน ก็ซามนัมก็น่าจะมีประมาณนี้นะ โอเคฮะ ตัวต่อไปของเราก็คือจะเป็นแวมไพร์นะ แล้วก็วิธีการหาเนี่ยก็คือหาหน้ากากใส่นะ หน้ากากศิลานั่นแหละ แล้วก็เอามาใส่ แล้วคุณก็ได้แวมไพร์มา การ เอ็ม วัน ของหน้ากากศิลาเนี่ยไม่ของแวมไพร์สิ ก็จะเป็นแบบนี้ โอเค ก็จะตีไปข้างหน้าเหมือนตัวปกติทั่วไป โอเคฮะ ตัว E ของแวมไพร์ก็จะเป็นแบบนี้ นี่ แล้วก็เตะ แล้วก็สามารถตีต่อได้นะ โอเคฮะ skill ต่อไปก็คือ skill ตัว R นะ ก็จะเป็นการจับคู่ต่อสู้เบี่ยงไปเบี่ยงมา แล้วก็โยนไป นี่ แล้วก็ skill ต่อไปก็คือตัว T ก็คือยิงเลเซอร์ออกมา นี่ ยิงเลเซอร์ออกจากตานะ แล้วก็ skill ต่อไปก็คือตัว Y แช่แข็งแล้วก็เตะนะฮะทุกคน โอเค skill ต่อไปคือ skill ตัว G ก็คือเคาน์เตอร์นะฮะทุกคน โอเค เดี๋ยวผมไปสาธิตให้ดู โอเคฮะ ตอนนี้เราก็จะมาลอง skill เคาน์เตอร์กันนะฮะ ก็ skill เคาน์เตอร์ก็จะเป็นประมาณนี้ ก็คือแช่แข็งคู่ต่อสู้นะฮะ เราก็สามารถต่อยต่อได้นะ skill ต่อไปก็คือ skill ตัว H นี่ก็คือดูดเลือดเหมือนเดิม โอเคฮะ วันนี้ก็จะมาถึงตัวสุดท้ายของวันนี้นะ ก็ตัวสุดท้ายของวันนี้ก็คือจะ Shadow the World นะ Shadow the World เป็นตัวที่เน้น combo ค่อนข้างที่จะเยอะนะ เน้น เอ็ม วัน นั่นแหละ เอ็ม วัน ของ Shadow the World ก็ประมาณนี้ ก็คือจะตีแบบนี้เรื่อยๆนะทุกคน แล้วก็มี cooldown ของการ เอ็ม วัน อยู่ค่อนข้างไวเลยนะ แล้วก็ตัว E ก็คือการเตะนะทุกคน แล้วก็คุณสามารถเข้าไป เอ็ม วัน ต่อได้ ส่วนตัว R ก็คือการดูดเลือดนะ skill ต่อไปก็คือ skill ปามีดนะทุกคนก็ประมาณนี้ ส่วน skill ต่อไปก็คือตัว Y ก็จะเป็นการยิงเลเซอร์ แต่ต้องเป็นระยะใกล้นะทุกคน ยิงระยะไกลไม่ได้ skill นี้ skill ต่อไปก็จะเป็นตัว G คือเอา Shadow the World ออกมาต่อยนะ skill ต่อไปแน่นอนอยู่แล้ว เราขาดอันนี้ไม่ได้ก็คือตัว H ก็คือหยุดเวลา ก็เวลาก็ combo ได้ วันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะทุกคน map ก็เพิ่งเปิดได้ประมาณเดือนที่แล้วมั้งทุกคน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ผมไม่ได้ติดตามมาก เพราะว่าผมคิดว่า map มันปิดไปแล้วไง เพิ่งมาเห็นว่า map เพิ่งเปิดก็ใครที่อยากเล่นก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ข้างล่างนะฮะ แล้วก็ราคาประมาณยี่สิบห้า Robux นะ ที่ต้องจ่ายเข้ามา แต่ก็จะเป็น tester นะ โอเค ทุกคน แล้วก็ขอขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปผมนะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะ โอเค ไปละ วันนี้ละ